สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันเสาร์ที่ สอง พฤศจิกายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เมื่อวานใครมีโชคบ้างยกมือหน่อย <laughs> เงียบ <laughs> เงียบกันเลย ไม่แม้เฉียดแม้แต่กายปลายผลจักรแลนะครับ เมื่อวานนี้ก็ข่าวเด็ดเนาะ <laughs> เราเกิดมาอยู่ใน ยุคของซ้ายทลายโลกนะฮะแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์เมื่อวานนี้มีขวาทนายล่วง <laughs> ก็ <laughs> อ่ะก็แล้วแต่ละกันครับ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดใครทำอะไรก็ต้องรับสิ่งนั้นไปละกันนะคนทำคนก่อเหตุแต่ก็เดี๋ยวก็ต้อง <laughs> ถูกดำเนินคดี <laughs> นะไม่เข้าข้างใครทั้งสิ้นแม้แต่ว่าเต็มๆเลย <laughs> นะครับเอ้าก่อนที่จะไปพูดถึงแมตช์ที่สิบของ Arsenal ในคืนนี้ ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับผม หมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuayครับขนาดหนึ่งร้อยกรัมครับหมึกแก้วเกรด เอ นะผ่านกรรมวิธีทำความสะอาดแล้วก็ไม่มีสารปรุงแต่งและก็ไม่มีสารอ่าอะไรนะ ไม่มีสารที่เคลือบแล้วว่าให้มันอยู่นานๆอ่ะไม่มีนะครับอยู่ได้ยาวเลยเนี่ยประมาณสามเดือนนะครับแล้วก็ หนึ่งร้อยกรัมแน่นๆเลยครับพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดนะ หนึ่งกล่องสามร้อยยี่สิบบาทครับแล้วก็ถ้าเผื่อสั่งสามกล่องก็เป็นกล่องละสามร้อยนะฝากไว้ในอ้อมใจด้วยละกันนะครับ หมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuayนะฝากไว้ในอ้อมใจด้วยเมื่อวานก็กลับขอบคุณนะครับ คุณกนวัฒน์ คุณธนวัฒน์กันเนอร์สธนวัฒน์กันนะครับที่ส่ง ส่ง Super Thanks มาให้ทุกเดือนนะครับอันนี้ก็เรียกให้ด้วยเสน่หาถูกต้องไหม <laughs> อันนี้เสน่หาจริงๆนะคุณธนวัฒน์ขอบคุณมากๆนะครับนะอย่าเรียกคืนนะอย่ามาฟ้องกันนะ <laughs> อันนี้ให้ด้วยเสน่หาจริงๆก็กลับขอบคุณทุกกำลังใจทุกช่องทางแล้วกันครับติดตามกันได้ทาง Facebook ทาง ไลน์ นะ ที โอ เอ็น ที ซี อาร์ ไอ บี สกิดมานะทางช่องของ TikTok กับTeeHuayนะครับเข้าไปพิมพ์ได้ใครอยากจะติดตามก็เข้าไปได้เลยนะครับขอบคุณมากอ่ะพูดถึงแมตช์ที่สิบนะขออนุญาต กระโดดก่อน อืม เมื่อคืนมีการภาพการซ้อมสุดท้ายก่อนที่จะเดินทางไปNewCastle นะครับ พยายามส่องไม่เห็นมากันเยส แต่ อืม ดูในสนามซ้อมไม่เห็นมากันเยส แต่รู้สึกว่ามากันเยสจะได้ลงนั่นแน่นะครับน่าจะรู้สึกไม่รู้ผมรู้สึกถูกมาหลายทีแล้วล่ะเพราะนั้นก็ <laughs> น่าจะลุ้นนะสำหรับ matchday สิบครับ Arsenal มีคิวหนักอีกแล้ว <laughs> หนักอย่างต่อเนื่อง นะเดี๋ยวจบ <laughs> ก็ไปเยือนอินเตอร์กลับมาไปเยือนเชลซีโอ้โห ทุกขั้นตอนตอนนี้ถือว่าเป็น บททดสอบจริงๆของพี่มิเกลอาร์เตต้าและ the gang นะครับโอ้โหนะบุกไปเยือนทีมแกร่งทีมนึงครับNewCastle ยูไนเต็ดซึ่งถ้าใครจำได้ฤดูกาลที่แล้ว มันมีประเด็นที่เราแพ้ หนึ่งศูนย์ ไงถึงแม้เราจะกลับมาเอาคืนที่เอมิเรตเรายิงไป สี่หนึ่ง ไงยิงไส้แตกเลยนะแต่แมตช์ที่เซนต์เจปาร์คเราก็เจอ วี เอ อาร์ เจอหลายๆอย่างที่มันไม่เป็นใจให้เราไม่ว่าจะเป็นลูกเปิดที่ออกหลังไปแล้วนะรวมถึงการเข้ากระโดดโถมเข้ามาใส่ของไอ้โจลิงตันนะที่ใส่ซาลิบาใส่มากันเยอะไม่รู้อะนะแล้วไม่ฟาว <laughs> แล้วไม่ฟาว <laughs> นะก็ แมตช์นี้คงหลายๆคนของนักเตะของเราครับตั้งใจที่อยากเดี๋ยวกูเอาคืนนะเดี๋ยวขอเอาคืนแน่นอนนะมันแบบแมตช์ที่มันเป็นอะไรที่ฝังใจอยู่ และอะไรมันจะสะใจเท่ากลับไปฝัง เจ้าบ้านให้จมดินนี่ <laughs> นะครับอ้าวมาดูนะ สถานการณ์ของทั้งคู่ก็ไม่ดีนะครับอาจต้องพูดกันว่าไม่ดีเลย เพราะว่าตัวของNewCastleสองแมตช์หลังก็แพ้รวดนะแพ้ฟูแล่ม สามหนึ่ง แล้วก็แพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์สองประตูต่อหนึ่งครับไม่มีสักแต้มขณะที่สองนัดของเรา ก็ไม่ค่อยดีนะสองนัดเอ่อสองนัดของเราก็ไม่ค่อยดี เดี๋ยวนะของของNewCastleเนี่ยเขา อ่า เดี๋ยวแป๊บนึง ของNewCastleเขาเองเนี่ย ถือว่าผลงานยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในปีนี้เกิดความเปลี่ยนแปลง ไม่ได้ไม่ได้เรื่องเปลี่ยนแปลงผู้เล่นนะแต่มีความรู้สึกว่าฟอร์มอันเร่าร้อนดุเดือดมันค่อนข้างที่จะหายไปนะอ่ะสองแมตช์ล่าสุดในพรีเมียร์ลีกของNewCastleครับ แพ้ไบรตันคาบ้านนะแล้วก็บุกไปแพ้เชลซี สองหนึ่ง นะครับก็ทำให้สองแต้มเขาไม่มีแต้มเลยสองนัดไม่มีแต้มเลยนะขณะที่ Arsenal เราสองนัด <laughs> ก็ไม่ค่อยดีนะเพราะนั้นนัดที่สามเนี่ยขอเลยนะห้ามนะครับเรา แพ้บอร์นมัธไปนะครับบุกไปแพ้บอร์นมัธ สองศูนย์ แล้วก็เล่นในบ้านเสมอลิเวอร์พูลไป สองสอง เพราะนั้นสองแต้มมีแค่สองแมตช์มีแค่หนึ่งแต้ม ถามว่าดีไหมไม่ดี <laughs> ไม่ดีทีมที่จะลุ้นแชมป์มันต้องมีอะไรที่มันมากกว่านี้นะสำหรับการที่จะ โชว์ฟอร์มให้ได้ดีที่สุดครับอันดับตารางตอนนี้ครับอ่าตอนนี้ Arsenal อยู่อันดับสามครับเจ้าบ้านNewCastleอยู่อันดับที่สิบสามนะเราชนะไปห้าNewCastleชนะไปสามนะครับเสมอไปสามแล้วก็NewCastleแพ้ไปสามส่วนเราแพ้ไปหนึ่งนะครับแล้วก็ ที่ดูดีหน่อยก็คือตัวเอเวอเรสต์การยิงประตูเนี่ยของเรานัดละ หนึ่งจุดแปดเก้า ขณะนี้NewCastleน่ะอยู่ที่หนึ่งเท่านั้นเองนะแล้วก็เราเก็บ clean sheet มาได้สามครั้งนะครับสามแมตช์ส่วนNewCastleเก็บ clean sheet ได้สองแมตช์เท่านั้นนะครับเพราะนั้นก็ บางมีมันมีอะไรบางบางอย่างที่เหนืออยู่เจอกันมาทั้งหมดห้าสิบแปดครั้งนะครับเจอกันได้ทั้งหมดห้าสิบแปดครั้งนะ NewCastle ชนะไปสิบสองครั้งครับแล้วก็ Arsenal ชนะไปสามสิบห้าครั้งแต่ถ้าเล่นในบ้าน ถ้าเล่นในบ้านของ NewCastle เนี่ย NewCastle ชนะไปแปดนะแล้วก็เราชนะ เขาที่บ้านเนี่ยสิบสามครั้งอืมถือว่าสถิติคมนะครับโดยเฉพาะ ห้าแมตช์หกแมตช์ล่าสุดเนี่ยนะที่เราเจอกันเนี่ยครับโอ้โหถือว่าค่อนข้างที่จะสูสีดูดีนะอ่ะเอาเฉพาะแมตช์ที่เจอในบ้าน NewCastle ละกันหกแมตช์ล่าสุดกับปีสองพันแปดเราชนะ สองหนึ่ง นะสองพันสิบแปดชนะ สองหนึ่ง สองพันสิบเก้า บุกไปชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับสองพันยี่สิบเอ็ดบุกไปชนะ สองศูนย์ สองพันยี่สิบสอง แพ้ สองศูนย์ ครับแล้วก็ สองพันยี่สิบสาม บุกไปชนะ สองศูนย์ ปีที่แล้วเราแพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นี่คือสถิติในบ้านนะครับแต่ว่าเจอกันโดยรวมแล้วเนี่ย เราค่อนข้างที่จะเหนือกว่า NewCastle นะก็อย่างที่บอกครับฤดูกาลที่แล้วมันเป็นฤดูกาลที่ มีอะไรที่มัน คาใจ <laughs> ไม่ว่าการเล่นนอกเกมแล้วก็กรรมการรู้สึกจะเป็นใจเหลือเกินให้กับเจ้าบ้านเล่นใส่เราหนักๆนะไอ้กิวหมาไลอยู่ๆก็อัดที่จออยู่ๆก็อัดคายฮาแวตแบบไม่มีเหตุผลแล้วก็ไม่ถูกเตือนไม่ถูกเหลืองใดๆทั้งสิ้นสำหรับการแข่งขันเมื่อปีแล้วถ้าใครจำกันได้ผมนี่โคตรเครียดเลยแล้วผมด่าแม่ง <laughs> อะไรจังหวะนะต้องยอมรับเลยว่าแม่งมันก็ไม่ค่อยแฟร์อะไรนะเอาเราแบบพูดตรงๆนะอ่าถ้าใครได้ดูแบบนั้นน่าจะแบบคงจะจำกันได้นะครับอ่ะมาดูฝั่งความพร้อมนักเตะกันบ้างครับของ NewCastle เนี่ย ตัวสเวนบัตแมนครับตัวลาเซลนะครับและก็ทิปเปียนะรวมถึงคาร่าวินสันไม่น่าที่จะได้ลงสนามนะครับขณะที่แอนโทนีกอร์ดอนนะครับไอ้หนูผมทองก็มีลุ้นมีลุ้นที่จะลงสนามในขณะที่ของเราครับพี่ต้าสัมภาษณ์เมื่อคืนนี้นะกัปตันมาร์ตินเดเรนการ์ดกับริคาโดคาลาฟิโอลี่ไม่มีชื่อแน่นอนนะครับก็อาจจะนู่น กัปตันเดนการ์ดอาจจะมีชื่อในนัดที่ไปเยือนอินเตอร์แต่ว่าริคาโดคาลาฟิโอลี่นู่นเลยหลังแมตช์ทีมชาติแน่นอนนะก็ให้พักไปนะหัวเข่าบิดขนาดนั้นโอ้โหเสียวไส้นะครับส่วน กาเบรียลมากันเยสครับเมื่อวานนี้พี่ต้าสัมภาษณ์ก่อนที่จะลงซ้อมเขาบอกว่าถ้าวันนี้มากันเยสผ่านการซ้อมได้ ผ่านการซ้อมได้ผ่านการ test ของทีมเหล่าแพทย์ได้ และผลเป็นที่น่าพอใจอาจจะมีชื่อ อาอาจจะมีชื่อแต่ลงตัวจริงหรือไม่ยังไม่ฟันธงเดี๋ยวค่อยไปคุยกันนะครับเพราะนั้นเราไม่มีแน่นอนเออร์เดนการ์ดริคาโดคาลาฟิโอลี่ครับส่วนทาเครุโทมิยาสุก็ยังคงจะต้องรอลุ้นกันนะอ่าผลงานของแต่ละคนครับของแต่ละทีมที่ใครเป็นบ้างรายยิงสูงสุดของ ทีมฝ่ายNewCastleก็เป็นฮาวิบานนะครับยิงไปแล้วสามลูกอีซักสองลูกครับแอนโทนีกอร์ดอนสองลูกในขณะที่ของเราคายฮาเวสครับยิงไปแล้วสี่ลูกอันนี้เฉพาะพรีเมียร์ลีกนะอ่าแล้วก็บุกโยซาก้าสามลูกครับเลโดทอสซาสองลูกนะเรตติ้งตัวตัวเด่นตัวดังที่ทำเป็นคะแนนได้ดีสูงสุดในตลอดเก้าแมตช์ที่ผ่านมาเขาเป็นแอนโทนีกอร์ดอนอยู่ที่เจ็ดคะแนนนะครับนิกโป๊ป หกจุดเก้าห้า นิกโป๊ปช่วยทีมได้เยอะนะ ช่วยทีมได้เยอะแล้วก็ตัวของบรูโน่กิลมาไลนะครับ หกจุดแปดหก ในขณะที่ Arsenal บุกโยซาก้านำโด่งเลย แปดจุดหนึ่ง นะนี่คือเรตติ้งนะครับแล้วก็คลายฮาเวส เจ็ดจุดสองสอง โทมัสปาเตนี่พี่หมือของเรา มาเป็นอันดับสามครับ หกจุดเก้าหก นะแอสซิสต์เขาผมเป็นจาคอบเมอร์ฟี่สองครั้งอีซักหนึ่งครั้งแล้วก็ตัวของไฮวิบานหนึ่งครั้งแต่ของเราครับยอดแอสซิสต์ของเราบุกโยซาก้าแอสซิสต์ไปแล้วเจ็ดนะครับกลายเป็นมาเตลี่สองแล้วก็ตัวของเบนไวท์หนึ่งนะก็ ตัวของNewCastleเนี่ยแอนโทนีกอร์ดอนคงจะต้องรอลุ้นนะครับว่าจะผ่านความฟิตหรือไม่ส่วนสเวนบอตแมนจอมาลและเซลนะครับกินันทิปเปียแล้วก็คาราวินตันจะไม่มีชื่อในนัดนี้อย่างแน่นอนนะครับส่วนของเราก็อย่างที่บอกครับตัวของกาเบรียลมากาเยสถ้าเผื่อวันนี้ผ่านการฟิตซ้อมได้หมายถึงเมื่อคืนนะ ผ่านการซ้อมได้อยู่ผลงานที่น่าพอใจก็น่าจะมีชื่อไปนอกนั้นก็ไม่น่าจะมีนะครับอย่างที่บอกไปนะอ่ะการคาดการณ์ครับน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ทั้งคู่นะเพราะเอ็ดฮาวก็ ค่อนข้างที่จะชื่นชอบสไตล์นี้แต่เอ็ดฮาวตูดร้อนนะถ้าแมตช์นี้สมมุติถ้าแพ้นะแต่ผมก็ภาวนาให้แพ้ <laughs> เอ็ดฮาวอาจจะเก้าอี้ร้อน อาจจะร้อนร้อนถึงร้อนมากนะอ่าเพราะว่าก็อย่างที่บอกกับทุนไหนที่มันมีพวกอาบูดาบีเป็นพวกแบบพวกแขกพวกอาหรับเนี่ยเขาจะไม่ค่อยอดทนเท่าไหร่ขออนุญาตครับ อืม เขาจะไม่ค่อยอดทนเขาถึงจุดจริงๆเดี๋ยวเขาก็ โป๊ะเชะเลยนะเพราะการที่ไม่ได้เป็นแชมเปี้ยนลีกในปีนี้ก็สร้างความเสียหายพอสมควรแล้วสำหรับNewCastleนิกโป๊ปน่าจะได้ลงเป็นผู้รักษาประตูนะครับส่วนแบ็คขวาก็เป็นฮอลนะแบ็คซ้ายก็น่าจะเป็นอ่าลิเวเมนโตนะคู่นี้ก็น่าจะดีแดนเบิร์นน่าจะจับคู่กับแฟเบียนแชร์นะก็ โหดทั้งคู่นะแข็งแกร่งทั้งคู่กองกลางเขาน่าจะเป็นตัวของโจลิงตันครับโดยกิมมาไลท์แล้วก็มีโตนาลี่โตนาลี่เก่งนะ ถือว่ามีมีทรงเลยทีเดียวครับฮาวิบานครับแล้วก็จะกอบเมอร์ฟี่รวมถึงอีซักก็น่าจะเป็นสามตัวในแดนหน้านะครับในขณะที่ Arsenal เราต้องลุ้น นะต้องลุ้นผู้รักษาประตูเดวิดลายาแน่นอนครับ ทิมเบอร์ลงแล้วนะทิมเบอร์ลงมาอยู่ในสนามซ้อมเรียบร้อยถือว่าผ่านความฟิตครับน่าจะมายืนทางซ้ายแทนคาราฟิโอลี่ตัวของวิลเลียมซิลบายืนทางฝั่งขวาเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟฝั่งขวาแน่นอน ทีนี้แหละต้องมาลุ้นกันครับว่าวิลเลียมตัวของมากันเยส จะฟิตซ้อมสมบูรณ์ไหม ถ้ามากันเยสซ้อมสมบูรณ์ปึ้งลงยืนแบ็คอ่ายืนดึงเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวฝั่งซ้ายแน่นอนครับพี่เสือเบนไว้ก็ต้องตามเช็คฟิตครับว่าจะฟิตไหมแต่เห็นในสนามซ้อม อ่าแต่เห็นในสนามซ้อมถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงพี่เสือเบนไว้จะกลับมายืนเป็นแบ็คขวาครับนั่นเท่ากับจะทำให้แผงหลังเรากลับมา full team เหมือนเดิมครับพี่เสือเบนไว้นะวิลเลียมซาลิบาไกรเบียนมากันเยสและยูเลียนทิมเบอร์นะถือว่าแผงหลังปึ๊กเลยทีเดียวแล้วก็กองกลางครับในกรณีถ้าเผื่อ เบนไว้ลงเป็นแบ็คขวาได้พี่หมึกโทมัสปาเต้ก็น่าจะขยับขึ้นไปเป็น โฮลดิ้งฟุตบอลเหมือนเดิมโดยมีพี่ข้าวดิแคนไลซ์นะครับแล้วก็เป็นอ่ามิเกลเมริโนน่าจะเป็นสามประสานในแดนกลาง เหมือนที่เคยเล่นหลายๆครั้ง แต่แต่ถ้าเผื่อพี่เสือเบนไว้ไม่สามารถลงสนามได้ก็คงจะต้องถอยพี่หมึกโทมัสปาเต้ครับ ซึ่งลงสนามมาให้ Arsenal สิบสี่นัดติดแล้วนะครับโอ้โหเป็นไงเรา กลับมา ร่างทองเลยผมถึงบอกไงต้องชื่นชม ทีมแพทย์นะไม่รู้ให้อะไรกินเข้าไป <laughs> ให้ให้ชื่นชมทีมแพทย์แล้วก็ดูแลการรักษาตัวเองดีของพี่หมึกด้วยในกรณีถ้าเผื่อพี่เสือเบนไว้ไม่ได้ลงสนามผมว่าพี่หมึกโทมัสปาเต้ก็ต้องกลับมายืนในตำแหน่งแบ็คขวาอย่างแน่นอนครับแล้วก็กองกลางก็น่าจะเป็นตัวของพี่ก้าวดิแคนไลส์ครับมิเกลเมริโนและเลโดทอสซาทางซ้ายเป็นกาเบรียลมาติลี่อย่างแน่นอนทางขวาบูกาโยซาก้าประจำการและหน้าเป้าคลายฮาเวสนะครับอย่างนี้นะถ้าเบนไว้ไม่ได้ลงถ้าเบนไว้ได้ลงเบนไว้ขึ้นไปยืนอ่าถ้าเบนไว้ได้ลงพี่หมึกไปยืนกลางแล้วก็ประสานงานกับพี่ข้าวดิแคนไลส์กับ มิเกลเมริโน นะแล้วก็ทอสซาก็ต้องสำรองแต่ถ้าเผื่อเบิร์ดพี่เสือเบนไว้ลงไม่ได้พี่หมึกโทมัสปาเตลงมาประจำการแบ็คขวาครับ พี่ข้าวดิแคนไลท์ถอยมาเป็นโฮลดิ้งฟุตบอลนะแล้วก็ประสานงานกับมิเกลเมริโนและเลโนทอสซาน่าจะออกมาเป็นรูปนี้นะตามการคาดการณ์นะครับผมนะ ก็ต้องรอลุ้นของมากันเยสนะนะรอลุ้นของมากันเยสก็ต้องบอกว่าเกมบุกของเราค่อนข้างที่จะ จัดจ้าน นะเรายิงได้ถึงสิบ เจ็ดลูกในขณะที่ตัวของ NewCastle เนี่ยยิงได้เก้าลูกก็ถือว่าปีนี้ค่อนข้าง drop ลงนะครับทั้งๆที่โอกาสเขาเยอะนะโอกาสในการทำสร้างสรรค์ผลการสร้างสรรค์ในการที่เล่นเกมรุกเขาอยู่ที่สิบสี่ เข้ากับเราเลยอยู่ที่สิบสี่เท่ากันเลยเพียงแต่ว่าการจบสกอร์ของเราค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับแต่เกมรับ set piece พอๆกันนะ set piece ได้ของเราได้ set piece สี่ลูกของเขาได้หนึ่งลูกนะแต่จะโอกาสที่ของเขาค่อนข้างเยอะแต่ที่น่าห่วงคือแผงหลัง ของเราเนี่ย <laughs> สี่ห้านัดหลังเนี่ยเสียประตูหมดเลยนะ เขาบอกว่าเสียมาเก้าลูกก็ว่าเออนะเพราะฉะนั้น ก็เนื่องจากมันไม่นิ่งไงเนื่องจากแผงหลังเราอ่า เล่นครบมั่งไม่ครบบ้างนะครับกองหลังถูกไล่ออกบ้างกองหลังตัวจริงไม่อยู่ต้องเอาตัวนู้นมาตัวนี้มานะก็ทำให้เราเสียประตู คือเราไม่ได้เก็บคลีนชีตมาเมื่อสี่ห้านัดนะมั้งอันนี้คือจุดที่พี่ต้าจะต้อง เน้นให้ได้นะครับกองหลังที่เคยแข็งแกร่งฤดูกาลที่แล้วเสียประตูน้อยที่สุดในลีก เราจะต้องกลับไปยืนตรงจุดนั้นให้ได้ครับแต่ว่าเราเข้าใจไงด้วยการที่แผงหลังเราเจ็บยกแผงคนนู้นเข้าคนนี้ออกนะมันก็จะเกิดความไม่สม่ำเสมอถ้าเป็นเปรียบเมื่อก่อนเนี่ยโอ้ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยสี่คนเราก็สี่คนนั้นเลยยืนแน่นๆเลยใช่ไหมนึกออกใช่ไหมอ่าแต่ฤดูกาลนี้เข้าใจได้นะครับเข้าใจได้แต่ว่าก็คงคงอยู่ในช่วงของการปรับแหละอ่าแผงหลังตอนนี้ผมห่วงแผงหลังนะอ่าถามตรงผมห่วงแผงหลังแต่ถ้าเผื่อ พี่เต๋อเบนไว้ลงได้ มากันเยสลงได้อันนี้เบาใจเลย <laughs> เราจะกลับมาอยู่ในจุดที่แข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวต้องมาวัดกันในวันนี้นะอ่ะ NewCastle เองครับเขามีดีที่กองกลาง นะไอ้กิลมาไลท์เนี่ยอ่าถือว่าโอเคเลยทีเดียววันนี้ถ้าเราปิดกิลมาไลท์ได้นะปิดอีซักอยู่นะอัดโจลิงตันให้ได้ NewCastle ไม่น่าจะทำอะไรเราได้ครับในขณะที่แนวรุกกองกลางเราสามคนถือว่าเทคนิคเหนือกว่านะบูกายซาก้าอยู่กาเบรียลมาเตลี่อยู่คายฮาแวร์ตอยู่ผมว่าพวกแชร์พวกอะไรพวกนี้คงเอาเราไม่อยู่นะดูตามคาดการณ์คาดการณ์คาดการณ์ต้องเข้าใจกันว่าคาดการณ์นะ ผมว่าวันนี้ เราไม่แพ้ที่เซนต์เจมส์ปาร์คนะครับNewCastle ไม่ว่าจะอะไรเกิดอะไรขึ้นนะไม่ว่าจะผ่านเกมไม่ดีงอกแงกงอกแงกนะแต่ว่าพอเจอกับ Arsenal มันจะมีพลังลึกลับโดยเฉพาะ สี่ห้า ปีหลังเนี่ยไม่รู้ไปโกรธเคืองอะไรกับเรานักหนา <laughs> นะไม่รู้โกรธเคืองอะไรเรานักหนาไม่รู้ไม่ชอบขี้หน้าอะไรเรานักหนาโอ้โหแม่งใส่ติดดาบทุกดอกวันนี้สิ่งที่เมื่อกี้บอกแล้วกังวลคือเรื่องของความแน่นของแผงหลังแต่ถ้าเผื่อเราครบทีมจะน่าอุ่นใจแต่อีกสิ่งหนึ่งที่น่าห่วงวันนี้ก็คือ <laughs> ทำไมหวั่นๆใจว่ามันจะมีการติดโทษทหารกันอีกแล้วสำหรับแมตช์นี้เพราะฉะนั้นระมัดระวังนะครับเพราะพวกมันยั่วเราแน่นะไอ้โจลิงตันไอ้กิลมาไลพวกนี้มันชอบนอกเกมนะแต่ใครเคยเห็นอย่าไปวิ่งผ่านมันวิ่งผ่านมันมือไม้มันออกนะตีนเติมมันอาจจะออกหัวเออมันอาจจะออกก็ได้ใช่ไหมอันนี้ไม่ได้ขิงแต่ว่าด้วยนิสัยสันดานทีมแม่งเป็นแบบนี้ นะเราเห็นหลายครั้งอ่ะเออเพราะฉะนั้นนักเตะของเราต้อง ระมัดระวังเจียมเนื้อเจียมตัวอย่าไปเดินใกล้มันให้เปรียบเสมือนมันเป็นขี้อย่าไปใกล้มัน ใกล้มันแล้วเดี๋ยวมันออกอาวุธนะมันออกอาวุธพอออกอาวุธเสร็จปุ๊บจังหวะที่มันออกกรรมการอาจจะไม่เห็น วี เอ อาร์ อาจจะไม่ทำงานแต่ช่วงจังหวะถ้าเผื่อเราเอาคืนปุ๊บ วี เอ อาร์ มันจะทำงานทันที <laughs> นึกออกใช่ไหม <laughs> เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังควบคุมสมาธิผมว่าพี่ต้าต้องเน้นน่ะ เกมนี้บอกเฮ้ยมึงใจเย็นนะเว้ยไอ้น้องอย่าไปยุ่งกับแม่งมันเออ <laughs> อย่าไปยุ่งกับมันอะ หลบได้หลบมาเพราะนั้นถูกป่ะเพราะว่าเราผ่านการเล่นมาหลายฤดูกาลที่ในคอนเสิร์ตแล้วมันเป็นแบบนี้จริงๆมันจะเกิดเหตุการณ์ยั่วยุกระแทกกระทันอ่ะนะเพราะว่า มันสู้เราไม่ได้ไงอ่าแผงหลังสู้ไม่ได้ไล่บอลกูก็เหนื่อยเล่นคนแม่งเลยเออและสันดานนักเตะแม่งเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับอ้าวผมว่าวันนี้เราไม่แพ้เผลอๆถึงชนะได้ด้วยครับการที่วันนี้ถ้าเผื่อเราจบได้หนึ่งแต้มถือว่าผิดหวังนะครับอย่าลืมสองแมตช์ที่ผ่านมาเรามีแค่แต้มเดียว ซึ่งทีมที่จะลุ้นแชมป์มันจะมีสถานการณ์อย่างนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่สาม และเป็นแมตช์ที่เราควรจะต้องเอาต้องเน้น ผมภาวนาสิ่งเดียวที่ผมภาวนาณตอนนี้คือขอให้แผงหลังแผงหลังเรากลับมา กลับมาให้ครบเหมือนเดิมครับพี่เสือเบนไว้ ซาดิบามากันเยสและก็ยูเลียนทิมเบอร์โดยมีประตูเป็นเดวิดระยะนอกนั้นถ้าเผื่อออกมาแบบนี้นะสบายใจ <laughs> สบายใจไปเปราะหนึ่งแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของการลูกตุกติกของ NewCastle ด้วยเพราะมันสู้เราไม่ได้อ่าต้องบอกอย่างนี้จริงๆสู้เราไม่ได้หรอกเห็นไหมมาเล่นที่เอมิเรตเอาแบบยิงไปตรงไปตรงมาแม่งโดนเรายิงสี่ลูก ถูกว่าอ่าแล้วบรรยากาศในเซนต์เจมส์ปาร์คก็รู้อยู่ด้วยพวกทูนามี่แม่งก็โหดนะมันก็เร่งเรานักเตะและอารมณ์แม่งก็พลุ้งพล่านเพราะนั้นวันนี้พี่ต้าจะต้องภาวนา นะกำชับลูกทีมอย่าไปไหลตามอารมณ์ของพวกแม่งนะเล่นตามเกมของเราก้มหน้าก้มตาเล่นไปนะครับโดดได้โดดหลบอย่าไม่ต้องไปเสียบกับมันเพราะว่าโอกาสถ้ามีอะไรตุกติกปุ๊บเดี๋ยวเหลืองมาเดี๋ยวแดงมาตัวอีกอ่านะนะก็ต้องพยายามประมาณนี้วันนี้ไม่แพ้ถึงชนะด้วยละกันนะครับถ้าเราปิดอีซักอยู่นะปิดกิลมาแล้วเอาให้อยู่นะครับแล้วก็มีสมาธิกับเกมไม่ไปหลงเหลี่ยมกับพวกมันเพราะนั้นวันนี้เรามีโอกาสชนะผมพูดแบบตรงๆนะ <laughs> ถ้าแฟนนิวเข้ามาก็อย่ามาว่ากันเพราะทีมพวกมึงมันเล่นแบบนี้จริงๆ <laughs> นะครับโอเคนะก็เดี๋ยววันนี้ว่ากันนะครับตั้งแต่ทุ่มครึ่งกำลังคิดอยู่เลยว่าทุ่มครึ่งนี่จะหาดูที่ไหนเพราะว่ากลับบ้านไม่น่าทัน <laughs> กลับบ้านไม่น่าทันวันนี้หนึ่งทุ่มครึ่งครับNewCastle เจอ Arsenal หลังจากนั้นขยับไปเลยสี่ทุ่มนะคู่สามทุ่มไม่มีนะครับเพราะเขาปรับเวลาแล้ว บอร์นมัธเจอแมนซิตี้บอร์นมัธเอาหน่อยวะ <laughs> บอร์นมัธเอาหน่อยวะนะซิตี้มีตัวเจ็บเยอะนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอิปสวิชทาวน์ครับเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลเจอไบรตัน ใครก็ได้ช่วยหยุดแต้มเขาหน่อย <laughs> นะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอเวสต์แฮมครับแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันเจอเอเวอร์ตันนะแล้วก็คู่ดึก คู่ดึกก็จะมี ตัวของวูฟแฮมตันเจอคริสตัลพาเลซในค่ำคืนนี้นะต่อดึกต่อข้ามคืนไปหน่อยก็คือคู่คู่คู่เที่ยงคืนครึ่งครับวูฟจะเจอกับนิวอ่าคริสตัลพาเลซแล้วก็คู่บิ๊กแมตช์ของพรุ่งนี้ก็จะเป็นทั้งท็อตแนมฮอสเปอร์เจอวิลล่าแล้วก็ตัวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะไปเจอกับเชลซีไอ้หอยนะก็เป็นแบบพรุ่งนี้ค่อยว่ากันละกันนะวันนี้ก็ส่งใจเชียร์ ทีม Arsenal ทีมรักของเราครับอย่างมีความสุขก็หวังว่าผลการแข่งขันน่าจะทำให้เราพอยิ้มแย้มแจ่มใสได้นะคะแนนตามหลังอยู่หลายแต้มเพราะฉะนั้นแม่ถ้าได้สามแต้มก็จะกระชับกระชับขึ้นไปหน่อยนะครับอย่าพลาดละกันสมาธิต้องมีนะครับประมาณนี้นะก็ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยกันครับสำหรับหมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuay หนึ่งร้อยกรัมครับสามร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยแต่ถ้าเผื่อสั่งสามกล่องรับไปเลยครับกล่องละสามร้อยบาทนะ แน่นๆหนึ่งร้อยกรัมแน่นๆสะอาดจริงๆนะไม่ใส่สารกันบูดเออเมื่อกี้ก็คิดอันมันสารอะไรวะนะไม่มีสารปรุงแต่งแล้วก็ไม่ใส่สารกันบูดนะครับอยู่ได้สามเดือนแต่ว่าเชื่อเลยเปิดปุ๊บครึ่งชั่วโมงหมดแน่นอนนะครับฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับไปกับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับช่วยดูคลิปกันยาวๆนะเห็นใจนะครับบางทีโฆษณาแม่งก็เยอะผมเห็นโอ้โหโฆษณาแม่งเยอะเลยช่วงหลังโฆษณาฟุตบอลเนี่ยเยอะมากไอ้ อี เอ Sport เนี่ยนะแต่ว่าเพื่อเป็นกำลังใจให้TeeHuayนะครับก็ท่านใดสะดวก Super Thanks ก็ไม่ขัดข้องครับท่านเสน่หา <laughs> ท่านเสน่หาก็ส่งมานะมันก็ดูคลิปกันยาวๆอย่ากดข้ามโฆษณานี่แหละครับเป็นการช่วยTeeHuayไปในตัวเลยทีเดียวนะครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผม สามแต้มไหมเม้นกันมาสามแต้มไหม สวัสดีครับ